สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MU9 นะครับผม โอ้ เต็มหลังรถเลย มาจากไสเนี่ยพี่ชาย มาจากไหนเนี่ย อ๋อ
เอามาลงค่ะ
เต็มหลังรถเลยนะครับผม
ถ้าเอาไว้ข้างๆเนี่ยน่ะเวลายกบ้าน
เอาวะวางแผนดีๆวางแผนดี
ของหน้าสมพรครับ
ครับผม
ต้องเสร็จละ
เดี๋ยวปรึกษากันก่อน
ตรงเนี้ยมันจะเป็นโรงจอดรถ ตรงเนี้ยจะเป็นที่จอดรถสองคัน จอดรถสองคัน ก็จะประมาณเห็นป้าชี้ตำแหน่งนี้นะ ตำแหน่งข้างรถพ่อฟื้นตรงเนี้ยจะเป็นบ้านตรงนี้ที่จะย้ายมา
เอารถพ่อพื้นออกเลยก็ขยับหน่อย
จะย้ายบ้านตรงนู้นมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ห้องน้ำอยู่ข้างหลัง ถ้าเราเอาของไปลงนู่นน่ะ มันจะเคลื่อนย้ายลำบากป่ะ
เอาข้างรถพ่อฟื้นได้ไหม ไม่ได้บ่ ไม่ได้
เอาลงรถลงไหนเอารถเลย
ข้างรถพ่อฟื้นก็ เอาเดี๋ยว น่าจะได้นะ
ล็อกไหนครับ
อันนี้พอออก
อ๋อนี่ก็ได้นี่ก็ได้นี่
เนี่ย
เหมาะเลยเพราะว่าจะได้ดูแลด้วย
ตรงเนี้ย ใช่ เพราะว่าอันนี้มีเหล็ก
มีแต่เหล็กกับสามารถบาดแผ่น เห็นปะ
เด็กก็ไปเมียน
เฮ้ยเหล็กกับไว้เม็ด
เหล็กกับไม้เมตที่แยกมาต่างหากป่ะครับ
ครับ
แม่นครับ
ปูนด้วย
มันอยู่ข้างบน
เหล็กกับไม้เมตเอาลงนี่เลยก็ได้ครับ
โอ้เผื่อจะเอาลงหมด
รอบเดียวกันไปเลย กับปูนก็ลงนี่ครับ
ไม่เง่าดีเลย
บ่ครับคนมีสองเจ้าครับ
แมน
อันนึงอยู่ในบ้าน
บ่
อันหนึ่งผมไปลงของห้วยน้ำเที่ยง
อ๋อมีสองเจ้า
โอ้พอดีก็ ที่คือซ้ำมือสอบเหล็กกับใบเมตไปมาอีกเที่ยวหนึ่ง
ตัวนี้มาแค่เหล็กกับไวเม็ด
พอมีเหล็กมูลขั้นน้ำ
นั้นมันอาจจะเป็นของคนละ
อันนี้เป็น
อ๋อเขาไม่ได้มาพร้อมกันบ่
บ่ครับ
มันน่าจะคนละคันหรือเปล่า
มาคนละคันครับ
คนละคันคนละคันขึ้นคนละรอบ
วัสดุก่อสร้างทำห้องน้ำให้
ห้องป้าห้องน้ำป้า
ห้องสวีท
บิ๊กบอสบิ๊กบอส
ฮะ
ห้องน้ำสวีท ที่เพิ่นคุยเมื่อคืนนี่เนาะ
ครับ
ห้องน้ำสวีท
ก็จะเอาลงไว้ ก็เอาไว้ตรงนี้เลย
เป็นเหล็ก6 เมตรเนาะ
ใช่ใช่
มีเหล็กมีปูนมีหิน
ครับ
มีแผ่นเรียบ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มีเสา
ไม่ใช่
มีแต่ไม่ใช่
มีแต่ไม่ใช่
ก็มีอยู่ในรถผมอ่านในรถ
อ๋อเพิ่นว่ามีเพิ่นว่ามี
คือไม่เอาดัมด้วยเหรอครับเอาดัมด้วยน้ำมันไฮดรอลิกด้วยเพราะว่ามันอยู่ในรถ
มีดัมมีล้อ
เอาหมดเลยนะ
ครับ
มีล้อด้วยเนาะ
มีไฟด้วยไฟกำลังติดด้วยไฟพามาติดอยู่ด้วย
นี่ขาดเลย โอ้
ต้องเชื่อไว้แล้ว
ล้อเหล็กกับปูนใช่ไหม
ต้อง ละเอา ใช่แต่ว่า
ครับ
หินไม่ใช่
เขาเห็นตัวมันสิขาด
ไม่ใช่
ไม่ใช่ นี่จากรายการสร้างนี่
เหล็ก เหล็กกับไว้เมตร
เอาไว้ท่านนี้เลย
นะครับได้บินนะครับ
เหล็กกับไว้เมตร
ฮะ
มี
ไปเห็ดไหม
เหล็กกลัวมันไน กลัวมันไนหนึ่งเหล็กกลัวมันไน3 คูณ 3 3 คูณ 1 แล้วก็กลัวมันไน 2
ต้องลองวันนี้แล้วไป
เนี่ยย่าไปนั่งมาที่ก่อนนี่
เหล็กไวเมต
ก็ไปถ่ายอยู่ก็ได้
เหล็ก
ใส่ระบบถุงมือ
บ่ใส่ละ
เอ็กกับไว้เมตรนั่นแหละ
บ่ กูได้ใส่ดิเหล็กมันร้อนไหม
โอ้อันนี้เหล็กของลุงพันธุ์
แน่
เหล็กชุดนี้ผมเป็นคนสั่งไปของลุงพันธุ์
แน่ของลุงพัน
อ้าวไม่ใช่ของป้า
เอาลงนี้เลยอ่ะ
เหล็กไวเมดของพี่รอม
อ๋อแต่เป็นชื่อป้า
ใช่ใช่เพราะว่า
อันนี้หาม
ทางนู้นเขาจะแจ้งมาเป็นจุดเดียว
ถูกแล้ววางนี่แหละถูกแล้วถูกแล้ว
ถ้านาลุงพล
อันนี้หามขึ้นเท่ากับไป
ผมมาส่งนะครับผม
หาคุณใส่ขึ้นดีบ่ นะขึ้นรถ เน็ตของเรานี่
อันนี้ของลุงพันธุ์
อ๋อลุงพันธุ์
อ๋อไม่ใช่ของป้าแตนใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าเหล็กกลุ่มไม้เนี่ย3คูณ3 2เส้นเนี่ยเหล็กกลุ่มไม้3คูณ1มัน5เส้น
เจ้าสั่งเมื่อเช้านี่
2คูณ1 6เส้นเมื่อเช้านี้แล้วก็เหล็กไวเมด1ม้วนไวเมดของพี่รอมเหล็กนี่ของลุงพันธุ์
ปูนกี่กระสอบนะฮะ25ป่ะ
ไม่มี
ไม่มีเนาะ
ปูนยังไม่มาพี่
ใช่ไหม
ล็อกหลัง
น่าจะคนละเจ้า
อ๋อคนละเจ้า
มารัวๆนะครับวัสดุอุปกรณ์
อีกคันหนึ่ง
อันนี้
คนละสายคนละสาย
แล้วไปส่งที่อื่น
ตรงในหมู่บ้าน
ห้วยน้ำเที่ยงห้วยน้ำเที่ยง
ก็มาส่งที่นี่ ก็ของป้า
ทางเดียวกันเนาะจะได้ไม่เสียเที่ยว
โอเคครับผม
ทางเดียวกัน
เป็นของพี่พันธุ์นะครับผมของพี่พันธุ์แต่พี่พันธุ์ไม่อยู่
ใช่
พี่พันธุ์กับพี่ล้อมเหรอ
ของพี่รอมเป็นไวเมดม้วนเดียวของลุงพันธุ์จะเป็นเหล็กที่จะขึ้นโครงวันนี้ครับ
อ๋อ ครับผม
โอ้ดีใจ
จะขึ้นโครงไว้เลย
ดีใจกับ เอาบนนอก
โอเคนะครับ FC ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิป
จะได้หนาแน่น
6เซนว่ะ
อบอุ่น
แม่น เกินบ่ ก็คือละสี่ละ
เกินครับ
สองหนึ่งอ่ะ
นับดีๆเด้อเกินเด้อ
ไปก็ได้
3คูณ3 2
เสียบปกอยู่
2 3
3คูณ1 5
พอดี
มันเริ่มอยู่
มันเริ่มจะฮะมันจะเอาตัวใหม่แล้ว
เป็นงานเช็คกัน
อุปกรณ์บ้านลุงพันธุ์มาแล้ว ตามคุณรู้สึกบอก
ขึ้นรัวๆเลยนะครับบ้านช่วงนี้ งานเร่งมาก
ยาว 25เมตรกว้าง 2เมตร
ครับผม ครับ
ช่อง30
เป็นไวเมดนะครับ ที่ล้อมจะเทพื้นก่อนเนาะ
ครับพี่รอมจะเทพื้นแล้วก็ เรื่องบ้านเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง
ครับผม ข้างพี่ชัยเหรอ
เป็นอุปกรณ์ของพี่ล้อมแล้วก็
ครับผม อันนี้ของลุงพันธุ์
ไทยบ้านนอกนะครับ
ชุดนี้เดี๋ยวผมโอนนะครับ
ครับผม
พี่ชัยเซ็นรับด้วยนะ
ไม่ค่อยอยากซื้อไม่ค่อยอยากเสียเลย
เซ็นรับไปซิ ไทยบ้านนอกนะครับเป็นเหล็กเดี๋ยวขึ้นโครงนะครับ
อันนี้ของใครคะจ่าเอ็ม
ของลุงพันธุ์ครับ
อ๋อของลุงพันธุ์
ลุงพันธุ์แล้วก็ มีไลเมดพี่พิรวัน
พี่ดาวันจะเทพื้น
ใช่ครับ เทพื้นทำฐาน
3คูณ2เป็น1
ฝาพื้นนะครับ ก็ขึ้นโครงไว้แล้ว
สูงแล้ว มุงหลังคาวันนี้แหละแต่เวลาไหนยังไม่ทราบ
ตอนเย็น
รอช่างก่อนนะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เดี๋ยวลุงปรับพื้นห้องน้ำไวเมดเสร็จก็จะเปิดพื้นวางถังแซกเสร็จก็จะมานี่เลย ครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวโอน
ช่วงบ่ายก็จะ
กรุงเทพครับ ธนาคารกรุงเทพ มาทุกครั้งถามทุกครั้งเลยเลขบัญชี <laughs> ลืมโน้ตไว้
ครับวันนี้ก็เป็นเหล็กนะครับก่อสร้างนะครับที่พักของไทยบ้านนอกเด้อนะครับ ก็จะมีเหล็กกล่อง3นะครับ กล่อง3กล่อง2
ยอดอยู่ที่ 5920นะครับ
กับกล่อง1
5920
ก็เป็นของ
นี่ป่ะ ให้มันออก
นี่แหละนี่แหละ
ติดกันเลย
ติดกันเลย
นี่นะครับบ้านลุงพันธุ์นะครับจะขึ้นติดกับบ้านหมวดฟื้นนะครับ ตรงพื้นที่ตรงนี้นะครับที่เทปูนไว้ โอเคเนาะอัปเดตล่าสุดช่วงเที่ยงนะครับ